สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไต้หวันนะครับหุ้นไต้หวันของวันที่สองนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นไต้หวันนี้ก็จะมีให้ชมทุกวันนะครับคลิปสั้นหนึ่งนาทีนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับมาชมกันเลยหุ้นไต้หวันนะครับวันที่สองนะหนึ่ง สอง สามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองรองสามนะครับรูดวิ่งเท่านั้นนะครับส่วนคู่เจาะมีหนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับส่วนชุดวินเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับหุ้นไต้หวันนะครับอาออกทุกวันทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองรูดวิ่งเท่านั้นนะครับรองสามนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพบกันใหม่ครับเฮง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 